วิ่งช้าจนเกินไปครับ วิ่งชมนกชมไม้นั่นเองครับผมหลายคนครับก็คืออย่างที่เราเคยเห็นกันในยิมหรือว่าในสวนสาธารณะครับบางทีเขาก็ไปวิ่งจ็อกกิ้งใช่ไหมครับยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่เลย แต่ว่าวิ่งแบบช้าๆจ็อกกิ้งชมนกชมไม้วิ่งไปเดินไปอะไรเงี้ยครับต้องบอกก่อนนะครับกิจกรรมนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีครับทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีทำให้คุณมีอารมณ์ที่ดีทำให้คุณมี mood ที่ดี และที่สำคัญเลยคือทำให้คุณภาพชีวิตภาพรวมของคุณมันดีเนื่องจากว่าคุณมีกิจกรรมทางกายที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผม อันนี้คือเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ แต่ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายในเรื่องของการลดน้ำหนัก มีเป้าหมายในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกิน มีเป้าหมายในเรื่องของการเอาของเก่าที่คุณสะสมไว้ เอาออกไป การวิ่งแบบชมนกชมไม้ การวิ่งช้าๆ ชิลๆ joy ๆ ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับเป้าหมายของคุณครับผม ดังนั้นนะครับ สิ่งที่คุณควรทำคืออาจจะต้องมีการวัด heart rate ว่าหัวใจของคุณเนี่ยนะครับเข้ามาในโซนที่ 2 หรือโซนที่ 3 แล้วหรือยังครับ บางทีเนี่ยนะครับเราจ็อกกิ้งในโซนที่ 1 ครับ ซึ่งคนที่เป็นสายนักกีฬา หรือว่าคนที่อยู่ในโลกของฟิตเนสครับผม ส่วนใหญ่เรารู้กันอยู่แล้วว่าการ cardio โซน 1 คือการ warm up นะครับมันคือส่วนหนึ่งของการ warm up ครับทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเรา มีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น มีความพร้อมทำให้เราสามารถฝึกได้หนักมากขึ้นครับ แต่ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน การ cardio เข้าโซนที่ 2 และโซนที่ 3 ถือเป็นอะไรที่คุณควรจะต้องใส่ใจในรายละเอียดนี้ครับผม